เสียงซู่ซ่าบนกระทะร้อนแบบนี้บอกได้เลยว่าสายเนื้อเนี่ยห้ามเลื่อนผ่านวันนี้จะพาทุกคนไปกิน
ผ่าน
3 เมนูเนื้อที่ใครรักเนื้อเนี่ยต้องยอมกับร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องกระทะร้อนอย่าง Pepper Lunch โดยสาขาที่เรามาจะเป็นสาขาสัมมกรเพลสคอมมูนิตี้มอสุดชิคย่านรามคำแหงเราอยากจะแนะนำเมนูเนื้อเด็ดทั้ง
ที่เรา
3 เมนูอย่างข้าวเปปเปอร์จัมโบ้เนื้อเป็นเมนูในตำนานข้าวเนี่ยหอมเนื้อแน่นเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนด้านล่างจะเป็นเนยหอมๆคลุกเคล้าไปพร้อมข้าวโพดและเนื้อฉ่ำๆเพิ่มความละมุนด้วย
เป็น
sweet brown sauce และความเผ็ดร้อนกับพริกไทยจะได้รสชาติที่ลงตัวแบบกลมกล่อมพร้อมด้วยรสชาติของเนื้อที่นุ่มแบบเต็มๆคำไปอร่อยกันที่อีกหนึ่งเมนูกับ Spicy Beef with Egg สเต็กเนื้อที่เสิร์ฟมาบนกระทะร้อนตามแบบฉบับของ
เป็น
Pepper Lunch ที่เขาใช้จะเป็นเนื้อพรีเมียมที่ถูกเลี้ยงด้วยข้าวโพดทำให้เนื้อนี่นุ่มและมีความหอมความหวานจากข้าวโพดราดด้วยซอสพริกเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นรสชาติของซอสมีความเข้มข้นชูให้เนื้อนี่เด่นกินไปพร้อมมันบดที่มีความนุ่มละมุนลิ้นได้ทั้งความเผ็ดความหวานคำนี้เนี่ยลงตัวสุดๆในเซตยังมีข้าวญี่ปุ่นและไข่ดาวเยิ้มๆทุกอย่างรวมกันในคำเดียวบอกได้เลยว่าคำนี้
เนื้อ โพด ปุ่น ขึ้น กิน
perfect ท้ายกันด้วยอีกหนึ่งเมนูกับ
ปิด
beef สุกี้ยากิ with egg สุกี้ยากิเนื้อและไข่เสิร์ฟมาร้อนทุกองศาเนื้อบนกระทะเดือดๆตามด้วยซอสสุกี้ยากิแบบเข้มข้นรสชาติความหวานเค็มแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆต้องยอมรับเลยว่าเนื้อของเขาทั้ง
สุ เนื้อ จะได้
3 เมนูเนี่ยพรีเมียมทั้งนุ่มทั้งหอมหวานจนอยากจะขอเบิ้ลเลยสำหรับใครที่อยากมาอร่อยกับเมนูเนื้อแบบนี้ก็แวะกันมาได้ร้าน
สำหรับ กับ
Pepper Lunch ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเสิร์ฟด้วยกระทะร้อนถ้าไม่ร้อนเนี่ยเขาไม่เสิร์ฟโดยสาขาที่เรามาจะเป็นสัมมกรเพลสเปิดทุกวันตั้งแต่
โดย
11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งที่จอดรถเขานี่กว้างขวางรับรองได้เลยว่าเป็นเมนูเนื้อกระทะร้อนถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye